ไลฟ์แล้วครับ
อุ้ยน่ากินจังเลย ภาพแรกน่ากินมาก สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า ทุกคนค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคน เค้กส้มน่ากินมากทุกคน แต่เราก็บอกไว้อยู่เนาะพี่นินเนาะเมื่อเช้าเนี่ยเนาะว่าให้ติดตาม <laughs> ไลฟ์เค้กส้มตอน 11 โมงอุ้ยทุกคนมาเร็วมาก สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคน เอาแม็กกี้โทรมาพี่เนท เอารับก็ได้ น่าจะเป็นพิมพ์ที่พี่บอกนั่นแหละ
เริ่มเลยนะครับ
จ้ะ
สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ตู่พาทุกคนมาทำเป็นเค้กส้มลาวาทุกคนค่ะทำง่ายมากเลยแล้วก็เพียงแค่เรามีวัตถุดิบเหมือนเราแล้วก็อุปกรณ์ในการทำนะคะทุกคนแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะคะทุกคนค่ะก่อนอื่นเลยทุกคนก็มาดูส่วนผสมกันก่อนเลยว่าเนื้อชิฟฟ่อนวานิลามีอะไรบ้างนะคะทุกวันนี้ตู่จะสอนแต่เนื้อชิฟฟ่อนเพราะว่าอะไรคะมันทำง่ายนะคะก่อนอื่นเลยนะคะตัวแรกนะคะเราใช้เป็นไข่ไก่เบอร์1 4 ฟองนะคะทุกคนต้องเป็นไข่สดนะคะพอเราตอกออกมาไข่จะได้ไม่ต้องแตกนะคะทุกคนแล้วก็น้ำตาลทรายขาวค่ะ ครีมออฟทาท่าทุกคนค่ะสำหรับคนไหนที่ไม่มีครีมออฟทาท่าใช้เป็นน้ำมะนาวได้นะคะ1/4 ช้อนชานะคะต่อไปเป็นแป้งเค้กค่ะทุกคนแป้งเค้ก70 กรัมค่ะแล้วก็ตามด้วยผงฟู 1/2 ช้อนชาผงวานิลา 1/2 ช้อนชานะคะทุกคนแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลป่น 25 กรัมค่ะน้ำมันถั่วเหลืองนะคะทุกคนค่ะตัวนี้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะคะเราใช้ยี่ห้อองุ่นนะคะ50 กรัมค่ะน้ำเปล่าสะอาดนะคะทุกคน60 กรัมค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็ก่อนอื่นเลยเนื้อชิฟฟ่อนเราต้องแยกไข่แดงไข่ขาวก่อนนะคะทุกคนแยกไข่เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะทุกคนไข่สดมาก นี่ เนื้อชิฟฟ่อนทำง่ายนะคะทุกคนเนื้อชิฟฟ่อนทำง่ายแล้วก็แต่บางคนก็บอกว่าทำยากเพราะว่ายังตีไข่ขาวไม่เป็นเนาะ โอเค แล้วเราก็แยกเลยค่ะแยกใส่โถผสมเลยนะคะทุกคน แยกเลยนะคะ นี่เห็นไหมทุกคนไข่แดงไม่แตกเลยเพราะว่าไข่สดมากนะคะ นี่ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวขอเช็ดมือก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาผสมส่วนของไข่แดงนะคะทุกคน ผสมเลยค่ะตอนนี้เราก็จะแยกไว้นะ เราก็ใช้ตะกร้อมือคนค่ะ เครื่องนี้โอเคเนาะอยู่ตรงนี้เนาะ โอเค เราก็คนเลยค่ะทุกคนใช้ตะกร้อมือคนนะคะเราก็ใส่น้ำตาลป่นลงไปค่ะ เอาลืมเอามาให้ทุกคนดูอีกแล้วว่าน้ำตาลป่นเป็นลักษณะไหนเนาะ ลืมนะคะทุกคนค่ะวันหลังแล้วกันเนาะ คนเลยค่ะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะทุกคน นี่ นี่ ทุกคนค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ โอเคทีนี้เราก็จะมาร่อนแป้งนะคะส่วนของของแห้งนะคะก็จะมีแป้งเค้กค่ะ ร่อนลงไปเลยนะคะผงฟูแล้วก็ผงวานิลาร่อนลงไปเลยค่ะทุกคนรวมกันไปเลยนะ ร่อนเพื่อที่จะให้เค้กของเรามันเนียนนั่นเองทุกคน นี่ บอพี่ว่าพี่เอา อ๋อเห็นละเอามาละ แล้วก็คนค่ะทุกคนค่ะอันนี้จะเป็นส่วนของไข่แดงนะ คนแป้งกับไข่แดงให้เนียนเข้ากันดีนะคะทุกคน นี่คนก่อนนะ
คุณวนิดา บอกว่าน่ากินมาก
ขอบคุณค่ะทุกคนอย่าลืมไปทำตามกันนะมาดูขั้นตอนเราก็สามารถเพราะว่าสูตรเราปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ อันนี้ทุกคนเอาไปทำเป็นเค้กหน้านิ่มนะคะได้นะทุกคนที่ว่าใส่ถ้วยฟอยล์4618 เครื่องเขาเรียกว่าโถตีอ่ะจะหมุนตามไปด้วยนะคะแล้วก็ใส่ครีมออฟทาท่าลงไปค่ะ
ตู่เช็คเสียงหน่อยครับ เขาบอกว่าเสียงหาย
อะไรนะคะ
เช็คเสียงนะครับเขาบอกว่าเสียงหาย
เอาเหรอทุกคนค่ะเทสเสียงค่ะ ทุกคนค่ะเสียงปกติดีหรือเปล่าภาพชัดเจนไหมคะถ้าชัดเจนกด1มาให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวได้แล้วครับ
แสดงว่าเสียงหายใช่ไหมเมื่อกี้
คุณสิริพรถามว่าแป้งกวนไม่มีใช้แป้งแทนแป้งอะไรแทนได้ไหมครับ
ถ้าแป้งกวนไส้ไม่มีใช้เป็นแป้งข้าวโพดได้นะคะทุกคนใช้เป็นแป้งข้าวโพดได้นะตีต่อนะคะนี่ เราก็เอาน้ำตาลทรายขาวลงไปค่ะทุกคน ทุกคนค่ะเราจะตีไข่ขาวไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะตั้งยอดอ่อนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคนเปิดเครื่องเลยค่ะ นี่ เบอร์2เบอร์3ไปเลย ใกล้ได้แล้วนะคะทุกคนค่ะใกล้ได้แล้ว อีกแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้เบอร์สุดเลยนะทุกคน แรงมาก พี่นิดแรงมาก แล้วก็เป็นรูระบายอากาศออกมานะคะทุกคน ออกมาข้างนอกอย่างนี้นะ โอ้ทั้งเสียงดังทั้งแฮง ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ ได้แล้วนะคะ เราก็ยกหัวก่อน นี่ แล้วก็ ทุกคนค่ะ เครื่องตีตัวนี้เรายกออกมาตีแบบนี้ได้นะ เดี๋ยวจะตีให้ดูนะคะ ขยับไปอีกนิดนึง โอเค นี่ทุกคนลองตีให้ทุกคนดู นี่ ตีแบบนี้ยังได้เลยทุกคน ตีแบบนี้ก็ได้นะคะนี่ โอ้ยเครื่องตีดีมากพี่นิด ถ้าสนใจก็ลองสอบถามกับน้องแอดมินได้เลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม ไข่ขาวต้องตั้งยอดอ่อนแบบนี้นะทุกคน อันนี้ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เราก็กดปุ่มเอาหัวตีออกนะคะ
ตีไข่ขาวนะคะ ทุกคนไข่ขาวเนียนมากเลยนะ
ใช่พี่นิด ไข่ขาวเนียนมากเลย ทีนี้เราก็จะเอาส่วนของไข่แดงกับไข่ขาวมาผสมกันนะคะ หัวตีเขาใหญ่ด้วยนะทุกคน หัวตีแบบหนาแน่นด้วย เป็นมันแข็งแข็งอะแข็งแรง เราก็ตักไข่ขาวใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน เทลงไปเลยก็ได้นะ นี่ เราจะไม่ผสมหลายรอบนะ เราจะผสมทีเดียวเลยนะ บางสูตรเขาก็สอนแบบผสมประมาณ3รอบเนาะ แต่อันนี้เราผสมทีเดียวเลยนะทุกคน โอเค ทีนี้เราก็ใช้ตะกร้อมือคนค่ะ พอค่ะทุกคนคนแป๊บเดียว แล้วทีนี้เราก็จะใช้ไม้พายตะล่อมเอานะคะ ทุกคน เนื้อชิฟฟ่อนพยายามอย่าคนนานนะ ไม่งั้นเขาจะเป็นน้ำ พอเค้กของเราสุกออกมา มันจะเป็นแข็งๆนะคะ ทุกคน ใช้ไม้พายตะล่อมเอา ตะล่อมข้างล่างขึ้นข้างบนทุกคน ก้นโถเอาขึ้นมาให้หมดเลยนะ เพราะว่ามันจะคนละสีนะคะ พยายามคนให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะ นี่ได้แล้วค่ะ เห็นไหมทุกคน เนื้อเค้กต้องเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะคะทุกคน ทีนี้เราก็จะมาตักใส่พิมพ์นะคะ ตัวนี้จะเป็นพิมพ์ขันข้าวเบอร์9 หรือใครมีเบอร์10ก็สามารถใช้ได้เลย ไม่ต้องทามาการีนนะคะทุกคน สูตรนี้จะทำเค้กได้ประมาณ8ถ้วยนะคะเราก็ตักใส่เลยค่ะ เราจะใส่ประมาณเกือบเต็มอ่ะทุกคน เกือบเต็มพิมพ์นะคะ นี่ 3/4ของพิมพ์นะคะ เนี่ยทุกคนเราแค่กระแทกให้เขาแบบหน้าเนียนก็เท่ากับเราไล่ฟองอากาศนั่นเองนะคะ นี่ ทุกคนค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
มีคนบอกว่าอยากรู้ราคาเครื่องตีครับ
ทำเนื้อ เครื่องตีลองสอบถามกับน้องแอดมินได้เลยนะคะถ้าเครื่องตีตัวนี้นะคะตัวที่ว่า 3.5 ลิตรนะคะลองสอบถามกับน้องแอดมินได้เลยนะทุกคน เหมือนกับเราวางเครื่องไว้เฉยๆเราก็เปิดเครื่องทำงานเลยเราไม่ต้องไปหยิบไปจับอะไรนะ ง่ายนะคะทุกคนค่ะ นี่ ได้ประมาณ8นะคะทุกคนค่ะได้ประมาณ8นะเดี๋ยวอันนี้จะเทเอาให้หมดเลยเสียดาย ทุกคนค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะทุกคน นี่เทให้หมดเลย
อันนี้ไม่ต้องทามาการีนใช่ไหมคะ
ไม่ต้องทาจ้าเนื้อชิฟฟ่อนเขาจะไม่ติดเลยพี่นิด เนื้อชิฟฟ่อนถ้าคนไหนทำเป็นอ่ะเขาจะไม่ติดเลยนะ ใช่ โอเค เอามาแอบไว้ฝั่งนี้ก่อนทีนี้เราก็จะเอาเข้าอบนะคะทุกคนเดี๋ยวจะบอกวิธีการอบก่อนเนาะก่อนที่จะเอาเข้าเตาเนาะเราจะอบไฟบนไฟล่าง170องศาอบแบบปิดพัดลมประมาณ13นาทีนะคะทุกคนค่ะเราก็เอาเข้าเตาอบเลยค่ะ เราก็เปิดเลยค่ะทุกคน โอเค ทีนี้เราก็จะมาทำส่วนของหน้าส้มกันนะคะทุกคนขามาค่ะ มาด้านนี้เลยพี่นิดนี่ทุกคน แล้วก็สีจ้า โอเคพี่นิดจะไปเอาอันนั่นให้พี่นะ อันไม้พายหน่อย มาค่ะทุกคนค่ะก่อนอื่นเลยนะคะที่สำคัญเราต้องมีเตาแก๊สแล้วก็มีหม้อมีกระบวยเพราะว่าวิธีการทำหน้าส้มเราจะไม่แนะนำให้ทุกคนใช้เป็นตะกร้อมือคนนะคะไม่งั้นเขาจะเป็นฟองอากาศเราก็เลยจะใช้เป็นกระบวยนะคะทุกคนก่อนอื่นเลยเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะหน้าส้มนะคะตัวนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะน้ำ450 กรัมนะคะน้ำตาลทรายขาวนะคะ135 กรัมค่ะแล้วก็ตามด้วยแป้งกวนไส้นะคะ40 กรัมสำหรับคนไหนที่ไม่มีแป้งกวนไส้ใช้เป็นแป้งข้าวโพดได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำส้มซันควิกนะคะเราใช้ยี่ห้อซันควิกนะคะตัวนี้เราใช้100 กรัมค่ะ แล้วก็สีผสมอาหารสีส้มนะคะทุกคนมาค่ะเราจะเอาทุกอย่างลงหม้อไปเลยทุกคนนี่เทน้ำตาลลงไป น้ำเปล่าลงไปค่ะ
มีคนถามว่าไม่เตาอบไม่ต้องวอร์มไฟใช่ไหมครับ
ไม่ต้องวอร์มค่ะตัวนี้เสถียรดีมากเลยตัวนี้จะเป็นเตาอบ100 ลิตรนะคะยี่ห้อของ Bake With Aun สนใจก็ลองสอบถามกับน้องแอดมินได้เลยนะคะใส่แป้งกวนไส้ลงไปค่ะทุกคน แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มซันควิกลงไปค่ะ ทุกคนแนะนำให้ใช้เป็นฝาสีเขียวนะมันจะเข้มข้นมากนะคะ เพราะว่าน้ำส้มเขาจะมีฝาสีส้มแล้วก็มีฝาสีเขียวนะคะแนะนำนะคะ ต่อไปก็ใส่สีลงไปค่ะตัวนี้จะเป็นสีส้มนะคะสีผสมอาหารนะคะ5 หยดค่ะ1 สูตรต่อ5 หยดนะคะ สีจะพอดีเลยนะคะทุกคน นี่ โอเคทีนี้เราก็ใช้กระบวยคนค่ะ ตอนผสมกันก็ใช้กระบวยคนเลยได้เลยนะคะทุกคน รับรองว่าไม่เป็นก้อน เวลาคนหน้าส้มนะคะพยายามให้ใช้เป็นกระบวยคนนะห้ามใช้เป็นตะกร้อมือนะคะไม่งั้นส้มเราจะเป็นฟองอากาศนะคะ นี่พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บทุกคนเปิดเตาแก๊สเลยค่ะเราจะใช้เป็นไฟกลางนะคะ นี่ เราก็คนเลยค่ะ แป๊บเดียวก็หนืดแล้วทุกคนไม่นาน หน้าส้มทำง่ายนะ
เดี๋ยวนะ
พี่ก็มองแต่ตรงนี้ <laughs>
หน้าส้มต้องกรองก่อนไหมคะ
ไม่ต้องกรองค่ะ
อบรองน้ำไหมคะ
ไม่รองน้ำนะคะอบปกติเลยเนื้อชิฟฟ่อนอบไม่รองน้ำนะทุกคนอบรองน้ำก็จะมีพวกเค้กบัตเตอร์พวกเค้กไข่ไต้หวันอย่างเงี้ย
ใช้ไฟประมาณไหนคะ
ไฟกลางค่ะทุกคนใช้ไฟกลางนะคะ พี่นิดไปเอากล่องมาให้หน่อย ลืมเลย เนี่ยทุกคน พยายามใช้เป็นกระบวยคนนะ ไม่เชื่อลองไปทำเลยเพราะว่าเราอะเคยทำมาแล้วนะทุกคนมันเป็นฟองอากาศจริงนะถ้าเราใช้เป็นตะกร้อมือคนนะถ้าเราใช้เป็นกระบวยอะจะไม่มีฟองอากาศเลยนะคะทุกคน นี่ ลืมไปเลยพี่นิดเดี๋ยวปิดแก๊สก่อน จะเอาเค้กมาใส่ในนี้ก่อน ลืมบอกทุกคน พี่นิดดันเครื่องไปอีกนิดนึงเครื่องโอเคทุกคนค่ะพอเค้กเราออกมาจากเตาอบนะคะทุกคนรีบคว่ำเลยนะรีบคว่ำเลยนะคะทุกคนรีบคว่ำอย่างเงี้ยจนกว่าเขาจะเย็นเราค่อยแกะออกจากพิมพ์เนาะ อันนี้คือเขาเย็นแล้วค่ะ เราก็แกะออกมาจากพิมพ์ได้เลย นี่ทุกคนเห็นไหม แกะแล้วเราจะใส่กล่องให้ทุกคนดูก่อนเนาะก่อนที่จะกวนหน้าเค้กนะคะทุกคนพอเค้กส้มอ่ะพอหน้าหนืดเราก็เอาเลยนะไม่ได้รีรอนะคะรีบราดเลยนะคะทุกคนราดตอนที่เขายังร้อนๆอยู่เลยนะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมเนื้อเค้กเขาจะออกง่ายมากถ้าเป็นเนื้อชิฟฟ่อนนะคะเขาจะไม่ติดพิมพ์เลยทุกคน แล้วก็เนียนด้วยนะคะ นี่มาค่ะพี่นิดเราแต่งสัก3เนาะ เนี่ยทุกคนเราก็เอาใส่กล่องนะคะ เอาลูกสวยๆโอเค
กล่องเบอร์อะไรคะ
เอาเบอร์มาเบิ่งแน่ <laughs> เนี่ยทุกคนเราก็จะเตรียมไว้นะคะเดี๋ยวเราจะแต่งให้ทุกคนดูประมาณ3ชิ้นนะคะทุกคนนี่กล่องเบอร์นี้นะคะทุกคน กล้องไหน
เดี๋ยวหันหลังอีกครับ เอาหันหลังอีกขึ้นหน่อย โอเค
นี่กล่องเบอร์นี้นะคะทุกคนพร้อมฝาปิดนะหาซื้อได้ที่ร้านเบเกอรี่ได้เลยจ้าโอเค ไปแล้วก็คนหน้าส้มต่อนะคะทุกคนกวนต่อนะ เราจะคนไปเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะถ้าเรารู้สึกว่ามันตึงกับมือเราแล้วคือเขาจะข้นขึ้นนะทุกคนเราก็รีบปิดแก๊สเลยนะ ไม่เอาหนืดกว่านั้นนะคะทุกคนลาวาต้องเป็นแบบ เป็นลาวาจริงๆอ่ะทุกคน นี่ อันอีหยังบวนสีดำๆเนี่ยพี่เน้นว่ามองไหม
หืม
จักอีหยังอยู่น้ำหมอบ่หรือว่าจังได
เราจะดูยังไงคะว่า
นี่
หน้าส้มได้แล้ว
เหมือนกับมันจะเป็นรอยตะกร้อนะพี่นิดแต่เราไม่ได้ใช้ตะกร้ออะค่ะถ้าเราใช้กระบวยก็คือมันจะหนืดๆนะทุกคนเดี๋ยว
มันจะข้นขึ้นใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวให้ดูนะคะทุกคน แป๊บเดียวพี่นิดไม่นานหน้าส้มอ่ะทำแป๊บเดียว เราพยายามอย่าปล่อยให้เย็นนะคะทุกคนค่ะหน้าส้มอะถ้าหนืดคือจบ
อ๋ออันนี้หล่อน้ำได้ไหมคะ
เนาะ ใช่ไม่ต้องหล่อน้ำจ้า
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกับที่ว่าหน้าจะเงาไม่เงานะคะเพราะว่าหน้าส้มตัวนี้เราไม่ได้ใส่เนยนะคะทุกคน
อื ม
ทุกคนค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ขอไข่อันนี้
ชิ้นหนึ่งนะคะ เริ่มแล้วพี่นิดเริ่มหนืดแล้ว
อื
แป๊บเดียว
ม มันก็จะเป็นแบบใสๆเนาะพี่ตู่
ใช่ เหมือนกับเท่ากับว่าแป้งกวนไส้มันสุกอะพี่นิด
อืม
นี่ทุกคนเริ่มหนืดแล้วนะคะรีบปิดแก๊สเลยค่ะ อันนี้ปิดแก๊สแล้วนะ นี่ได้แล้วค่ะ แป๊บเดียวนะคะหน้าส้ม โอเคแล้วทีนี้ทุกคนมาดูความหนืดของหน้าส้มนะคะเห็นไหม จะเป็นแบบนี้นะทุกคน จะเป็นลักษณะนี้นะ นี่
ขอโชว์ตรงนี้
เดี๋ยวนะ ยกเลยเนาะ นี่ทุกคน
เอาขึ้น
เป็น
เอาขึ้นอีกอ่า
แบบนี้นะคะเห็นไหมคะเขาก็จะมีความหนืดแล้วก็มีความใสนะคะทุกคนค่ะเห็นไหม เวลาเราคนรู้เลยค่ะมันเป็นรอย กระบวยอะเวลาเราคนนะคะทุกคนค่ะนี่ เดี๋ยวไล่ฟองอากาศอีกแป๊บนึงนะคะ นี่ทุกคนทีนี้เราก็จะเอามาราดหน้าเค้กกันค่ะทุกคนค่ะมาค่ะ
อยู่ ตอนนี้เลยครับ
ทุกคนเราไม่ต้องรอให้ส้มเย็นนะ
ต้อง แถว5 4 5ไปป่ะ
นี่ทุกคนเวลาราดนะคะ ยกมาราดกับมือเราเลยเราจะได้รู้ว่า เราราดลงไปมันโอเคหรือเปล่า เนี่ยทุกคน นี่เห็นไหมทุกคน น่ากินมาก ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากให้หน้าเค้กเรามันด่างอะทุกคนเราก็เอามือลูบๆออกก็ได้นะตรงเนี้ย มันหน้าเค้กเราจะได้สวยๆนะคะหรือไม่ก็ เราจะแต่งหน้าอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องเอาออกก็ได้นะคะ นี่
อืมหน้าส้มสวยมากเลยค่ะ
พี่นิดเนียนมาก
ใช่ค่ะไม่เป็นเม็ดด้วย
เนี่ยทุกคนเห็นไหมเราต้องใช้เป็นกระบวยนะอย่าลืมนะคะทุกคนค่ะ มาที่พี่นิดทีนี้ถึงขั้นตอนการแต่งหน้าแล้วนะ
อ่าแต่งหน้าทุกคน
แต่งหน้าเค้กนะคะไม่ใช่แต่งหน้าคอนนะคะ
แต่งหน้า
แต่งหน้าเค้กทำไมต้องเสียงสองไม่เข้าใจ
อ้าว
เรานี่แหละทำไมต้องเสียงสอง มาทุกคนทีนี้ตู่ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะเป็นส้มเมดารินในน้ำเชื่อมนะคะทุกคนนี่ อันนี้หาซื้อที่แมคโครก็มีนะ หรือไม่ก็ร้านเบเกอรี่สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนค่ะ เราก็ใส่ลงไปสัก2 ชิ้นนะพี่นิด
ค่ะ
2 ชิ้นนะคะทุกคน
น่าทานมากเลยค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะ พี่นิดจริงๆแล้วอ่ะเราต้องให้เขาเซ็ตตัวก่อนนะ
อ๋อ
เพราะว่าอันนี้น่ะตู่รีบรีบเพราะว่าอะไรถ้าเรารอให้เซ็ตตัวมันก็จะเสียเวลาอีกก็เลยต้องพาแต่งหน้าเค้กก่อนนะคะทุกคน นี่ใส่ลงไป
เนื้อส้มซื้อจากไหนคะ
แมคโครก็มีนะคะเป็นเขาเรียกว่าเนื้อส้มเมดารินน่ะทุกคนเป็นส้มเชื่อม นะส้มเมดารินในน้ำเชื่อมนะคะแบบนี้นะคะทุกคนหนึ่งกระป๋องได้เยอะแยะเลย นี่เราก็ใส่ลงไปนะคะทุกคนค่ะ จริงๆแล้วน่ะพี่นี้ต้องให้เขาเย็นก่อนนะไม่งั้นเขาก็จะไหลใช่ค่ะ เพราะว่าเขาจะไหลนะคะทุกคนมาค่ะทีนี้เราก็จะแต่งบลูเบอรี่ใส่ไปสักหนึ่งลูก
ถ้าทำขายขายชิ้นเท่าไหร่ดีคะ
ตัวนี้น่าจะขายสัก
โอ้ยถูกไป
49 เอาถูกอีกแล้วอ่ะพี่นิดจะถูกอีกแล้วเหรอ
โล 99คะแพ็กเกจจิ้งก็สวย
อ๋อ จัดไปค่ะ99 บาทนะคะทุกคน
99 ขายได้สบายสบายเลยนะ 79
ทุกคนอย่าลืมนะคะว่า เราต้องให้เค้กเขาเย็นก่อน หน้าเค้กให้เซ็ตตัวก่อนแล้วเราค่อยมาแต่งหน้านะคะเบิร์ดกับเบิร์ดแบบนี้ เอาไปทางใดละบุ <laughs> นี่ทุกคนถ้ามีใบไม้ก็เอาใบไม้มาปักแล้วกัน ใบอะไรก็ไม่รู้พี่นิด เขาเรียกว่าใบอะไร
ใบหนาดเลย
ยายนิด
ใบโพธิ์
เนี่ยทุกคนเราก็แต่งเหมือนส้มอ่ะพี่นิดเป็นส้มแบบ
คล้ายๆใบส้มเลยตอนนี้
ใช่ค่ะ เนี่ยทุกคนเราก็ปักตรงกลางนะคะถ้าสมมุติว่าเราทำขายที่เราขายอยู่คาเฟ่เราก็
โอ้ได้ราคาเลยนะนี่
สามารถเอาเป็น พี่นิดเอาเป็นใบอันนี้ได้นะใบสะระแหน่ได้นะ
อื ใบสะระแหน่นะคะก็จะ
ใช่ค่ะ
ดู
ก็จะดูดีหน่อยนะทุกคน
น่าทานนะคะ
พี่นิดแค่นี้ก็น่าทานแล้วแหละ ปังไม่ไหว ปังไม่ไหว ทุกคนเป็นไงทุกคนจะทำได้หรือเปล่า อย่าลืมมาไปทำตามกันนะคะ ทุกคน ทำกันได้ไหมเนาะทำง่ายเนาะทุกคน อย่าลืมมาไปทำตามกันนะ ที่ตู่สอนวันนี้นะทุกคน มาให้ความรู้ทุกวันเลย แล้วก็อันนี้ทุกคนสามารถเอาไปประกอบอาชีพต่อยอดของทุกคนได้เลยนะคะ ไม่ห่วงสูตรนะพี่นิด
ใช่ค่ะ
คือสอนจริงจังอ่ะทุกคน แล้วก็เป็นสูตรที่โรงงานเราทำเองด้วยนะ
อ่า
ตัวนี้นะคะ ทุกคนเราไม่ได้ห่วงสูตรนะ
อร่อยทุกตัวนะคะ
เนี่ย พี่นิดเป็นไง
ว้าว
เลิศ ทุกคนดูค่ะ น่าทานมาก อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ตู่ก็ขอตัวไปแล้วนะคะ เจอกันวัน จะเจอกันไลฟ์ทำขนมจะเจอกันวันอังคารถึงวันเสาร์นะคะ ทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันวันอังคารนะคะ สวัสดีค่ะ อุ้ยทุกคนลืมบอกว่าติดตามด้วยนะคะ ตอน บ่ายโมงครึ่ง นิดๆจะพาทุกคนมาทำแซนด์วิชกันนะคะ ทุกคนอย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ